โรคเกาต์เป็นโรคข้ออักเสบเฉียบพลัน ซึ่งเกิดจากการที่ร่างกายมีกรดยูริกมากกว่าปกติ แล้วตกตะกอนเป็นผลึกของเกลือโซเดียมยูเรตไปสะสมตามข้อต่างๆ ของร่างกายทำให้เกิดการอักเสบขึ้น
เราสามารถนำความรู้เรื่องสมดุลเคมีมาอธิบายเรื่องนี้ได้ค่ะ
กรดยูริกเกิดจากการเผาผลาญพิวรีน ซึ่งร่างกายสามารถสังเคราะห์เองได้ และได้รับจากอาหารอื่น ๆ เช่น
อาหารที่มีโปรตีนสูง
เครื่องในสัตว์
น้ำปลา
และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เมื่อสารอาหารพวกนี้อยู่ในกระแสเลือดกรดยูริกจะแตกตัวให้ไฮโดรเจนไอออนและยูเรตไอออนดังสมการนี้ค่ะ
หากเรารับประทานอาหารพวกนี้มาก ๆ จะทำให้เกิดการสะสมกรดยูริกในร่างกายสูง ซึ่งเป็นการรบกวนสมดุลเคมี
โดยการเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้น ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีไปข้างหน้ามากขึ้น เพื่อปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่ ส่งผลให้เกิดผลิตภัณฑ์ หรือยูเรตไอออนเพิ่มมากขึ้น ยูเรตไอออนจะทำปฏิกิริยากับโซเดียมไอออน แล้วตกตะกอนเป็นผลึกของเกลือโซเดียมยูเรต
หากเรารับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูง เช่น เกลือแกง ก็จะทำให้โซเดียมไอออนในร่างกายสูง ซึ่งก็เป็นการรบกวนสมดุลเคมี โดยการเพิ่มความเข้มข้นของสารตั้งต้น ทำให้เกิดปฏิกิริยาเคมีไปข้างหน้ามากขึ้น เพื่อปรับตัวเข้าสู่สมดุลใหม่ ส่งผลให้เกิดผลิตภัณฑ์หรือผลึกของเกลือโซเดียมยูเรตเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็จะไปสะสมตามข้อต่างๆ และเกิดการอักเสบนั่นเอง
ดังนั้นเราจึงควรลดอาหารจำพวกที่มีสารพิวรีนและโซเดียมสูง เพื่อลดความเข้มข้นของสารตั้งต้น ซึ่งทำให้เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับส่งผลให้ผลิตภัณฑ์หรือว่าเกลือยูเรตมีปริมาณน้อยลงนั่นเองค่ะ บาย